สวัสดีครับ ผมหมอรัศภูมิสุเมธีวิทย์ เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง และเป็นผู้ก่อตั้ง Rassapoom Clinic ทั้ง สี่ สาขานะครับ ก็คือสาขารัตนาธิเบศร์สาขาพระรามที่ สอง สาขาสุขุมวิทซอย สี่สิบเก้า และสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรารวมทั้งเป็นผู้นำทีมแพทย์ของ Rassapoom Clinic ทุกๆคนครับ ซึ่ง Rassapoom Clinic มีชื่อเสียงโดดเด่นด้านการปรับรูปหน้า ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าทีมแพทย์ของ Rassapoom Clinic นะครับ โดยทุกคนใช้เทคนิคเดียวกันในการปรับพยุงโครงสร้างของใบหน้า เทคนิคการปรับรูปหน้าของเราเนี่ยก็คือใช้เรื่องของการฉีดเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบท็อกซ์ การฉีดฟิลเลอร์ หรือจะเป็นการร้อยไหมละลายของเราเนี่ยไม่เพียงแค่เรื่องของการฉีดเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ เครื่องเลเซอร์ หรือว่าเครื่องที่เป็น device ต่างๆ ใช้ radio frequency และอื่นๆอีกมากมาย ไม่เพียงแค่เรื่องของใบหน้าเท่านั้น เรื่องของสัดส่วน เรื่องของ body ก็เป็นอยู่ในหัวข้อที่ชำนาญของ Rassapoom Clinic อีกเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากเราจะทำการรักษาคนไข้แล้ว โดยส่วนตัวได้รับเกียรติให้เป็น เค โอ แอล และ Speaker ในการขึ้นบรรยายสอนแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทั้งในประเทศไทย หรือทั่วโลกในงานต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และโดยส่วนตัวก็เป็นแพทย์คนไทยเพียงคนแรกและคนเดียวที่เป็น Global Allergan Trainer ครับ ทาง Rassapoom Clinic นะฮะยังได้รับความไว้วางใจจากทั้งดาราและเซเลบริตี้อีกมากมาย มาใช้บริการให้ Rassapoom Clinic ช่วยดูแลทั้งใบหน้าและรูปร่างครับ นอกจากนี้นะครับทาง Rassapoom Clinic ยังได้รับรางวัลอีกมากมายในทุกๆปี รวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย รางวัลนะครับ รวมทั้งมียอดการใช้ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่น การใช้โบท็อกซ์และฟิลเลอร์อันดับที่หนึ่งของเอเชีย เรียกว่ามากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารางวัลทั้งหมดเป็นการการันตีได้ว่า Rassapoom Clinic เป็นคลินิกที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการบริการหรือว่ามีการฉีดในการให้บริการคนไข้ที่เรียกว่าดีด้วยเทคนิคต่างๆ ที่เรียกว่าดีมากๆนะครับ จึงได้รับความไว้วางใจจากคนไข้มาใช้บริการ จนได้รับรางวัลการันตีต่างๆ มากมายครับ ดังนั้นคนไข้และผู้ที่จะเข้ามารับบริการกับทาง Rassapoom Clinic จึงสามารถมั่นใจได้ว่า Rassapoom Clinic เนี่ยให้ผลตอบแทนการรักษาที่เรียกว่าดีที่สุด ได้มาตรฐานที่สุด แล้วก็ปลอดภัยและได้ผลที่สวยงามที่สุดครับ Rassapoom Clinic Be the best version of beauty design ออกแบบความงามด้วยความเข้าใจในความเป็นคุณ